หน่วยที่ สิบสาม นะคะ ฉันรักประเทศไทยค่ะ เรื่องที่สองนะคะ ธงชาติไทยและความหมายของแถบสีค่ะ ให้เด็กๆสังเกตดูนะคะ เด็กๆนะคะ นับจำนวนธงชาติไทยนะคะ แล้วใส่ตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ และตอบคำถามตามที่คุณแม่อ่านให้ฟังนะคะ จากนั้นเขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องค่ะ มาดูกลุ่มที่หนึ่งนะคะ เด็กๆนับก่อนนะ มีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า นะคะ กลุ่มที่หนึ่งได้ทั้งหมด สามสิบเก้า ค่ะ สามสิบเก้า มีเลขสามกับเลขเก้านะคะ ลงไปเลยค่ะ เลขสามกับเลขเก้านะคะ อ่า เมื่อเสร็จแล้วเด็กๆสังเกตดูนะ เห็นไหมคะ นะคะ เพราะฉะนั้นให้เด็กลองนับนะคะ นับให้ครบเลยนะคะ จากนั้นมาดูด้านล่างค่ะ เขาจะบอกว่ากลุ่มที่มีมากที่สุดนะคะ คือนะคะ เด็กๆก็ดูนะคะ ก็กลุ่มที่หนึ่งเด็กๆก็เขียนเลขหนึ่ง กลุ่มที่สองมากที่สุดเขียนเลขสอง กลุ่มที่สามมากที่สุดเขียนเลขสาม กลุ่มที่สี่มากที่สุดเขียนเลขสี่ค่ะ ต่อมานะคะ เขาบอกว่ากลุ่มที่ธงน้อยที่สุดนะคะ ดูนะคะ กลุ่มไหนธงน้อยที่สุด กลุ่มหนึ่ง กลุ่มสอง กลุ่มสาม กลุ่มสี่ ก็เขียนหมายเลขลงไปนะคะ แล้วให้ดูนะคะ กลุ่มที่มีจำนวนธงเท่ากันคือกลุ่มไหนนะคะ ก็เขียนลงไปเลยค่ะ มีเป็นกลุ่มหนึ่ง กลุ่มสอง กลุ่มสาม กลุ่มสี่ เขียนลงไปเลยนะคะ ค่ะ ลงมือทำได้เลยค่ะ